สวัสดีครับพี่น้อง มาดูต้นกระบองเพชร ต้นนี้ยายอีทเพิ่งซื้อมาไม่นานนะคะนี่ เพิ่งซื้อมา เขากำลังแตกหน่อค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วดูสิคะนี่ข้างบน เขาแตกหน่อข้างบนด้วยค่ะนี่ สวยงามมากค่ะนี่ สวยงามมากค่ะ มาดูค่ะ อันนี้เพิ่ง อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ แต่เอ่ออีก กระถางนี้เลี้ยงไว้ นานพอสมควรแล้วค่ะ อันนี้ขนสีขาวเป็นปุยสวยงามค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ ดูสิคะ สวยงามค่ะ เขากำลังแตกหน่อเหมือนกันค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยงามทั้งคู่เลยค่ะ สวยคนละแบบนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ สวยงามค่ะ เขาชอบแดดเนาะ วันนี้ที่ Danmark แดดดีค่ะ แดดดี แดดดี ดูค่ะ ต้นเขาสี สีเขียวหรือไม่คะ สีเขียวไหมคะนี่ สีเขาสวยค่ะ ดูค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวถ้ามีดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวอีจะจะเก็บภาพมาให้ชมกันอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ขอขอบคุณมากจ้ะ